คลิปนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องว่า Webhook เนี่ยทำงานยังไงนะครับ แล้วก็สามารถช่วยเราลดงานได้ยังไง และเพิ่ม Productivity ได้ยังไงบ้างนะครับ แล้วจริงๆแล้ว Webhook มันคืออะไร มีประวัติที่มาความเป็นไปยังไง ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของ part technical เล็กๆละกันเนาะ จะพยายามนำเสนอเนื้อหาให้ย่อยง่ายสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ที่ไม่ใช่ Developer เนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเราพัฒนาโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมขอวาดเป็นไดอะแกรมละกันตามหน้าจอเนาะ สมมุติว่าเราพัฒนาโปรแกรมนะครับ สองระบบละกันนะครับ โดยมีระบบตัวนี้เป็นระบบต้นทาง ระบบที่หนึ่ง เราเรียกว่าระบบต้นทางละกัน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็มีระบบปลายทางละกันนะครับ ที่เขียนว่า node เนาะ ทีนี้เนี่ยเจ้าระบบปลายทางที่เป็น node ตัวเนี้ยมันมีความต้องการที่จะเอาข้อมูลมาจากระบบต้นทาง ของระบบตัวที่หนึ่ง นะครับ เพื่อมาประมวลผลอะไรใดๆก็ตามตามเงื่อนไขที่เราต้องการ เมื่อสมัยก่อนเลยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย เวลาเราพัฒนาโปรแกรมใช่ไหมครับ เราก็ต้องเขียน โปรแกรมที่ระบบ node ตัวนี้หรือระบบปลายทางนะครับ ให้ไป อ่านข้อมูลที่ระบบต้นทางเนาะ ว่ามันมีข้อมูลเข้ามาไหม มีข้อมูลอัปเดตไหม มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรมาหรือเปล่า ซึ่งมันก็จะเป็นภาระทั้ง ฝั่งขาที่เป็นระบบปลายทาง และเป็นภาระของทั้งฝั่งระบบต้นทางด้วย เพราะว่ามันจะต้องมีการ query ข้อมูลใช่ไหมครับ คือการค้นหาข้อมูล เนาะ ทีนี้มันก็เลยมีวิวัฒนาการเพื่อลดขั้นตอนแล้วก็พัฒนาการทำงานให้ดียิ่งขึ้น นะครับ ด้วยการทำเป็นระบบ Webhook เนาะ คำว่า Webhook ก็คือมันจะมี อีเวนต์หรือมี trigger ใดๆก็ตามนะครับ ที่เราต้องการเนาะตามเงื่อนไขที่เรากำหนด เนาะ ที่ระบบต้นทาง เนาะ ยกตัวอย่างเช่น มีข้อมูลใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่ระบบต้นทางปุ๊บ เมื่อมีข้อมูลใหม่เพิ่มเข้ามา จะทำการส่งข้อมูลไปหาระบบปลายทางด้วย เนาะ ซึ่งไอ้เจ้าระบบปลายทางเนี่ยแหละ ก็จะต้องเขียนเป็นหน้าแอปพลิเคชันขึ้นมาหนึ่งหน้าเนาะ ที่เราเรียกว่า Webhook เพื่อทำการรับข้อมูลจากระบบต้นทาง แล้วก็มาทำการ พัฒนาระบบไม่ว่าจะทำอะไรต่อไปก็ตามเนาะที่เจ้าตัวระบบปลายทาง หรืออาจจะมีการส่งข้อมูลผ่านไปยังระบบอื่นๆใดๆต่อก็ทำได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้มันจะทำให้ภาระของทั้งตัวปลายทางที่ตัดงานที่จะต้องไปค้นหาข้อมูลตลอดเวลา ต้องไป run job ไปตั้ง task หรือทำอะไรก็ตามตลอดเวลา อันนี้ก็จะตัด process นั้นออกไป อีก process หนึ่งที่ถูกตัดออกก็คือ เมื่อมีการ run job เมื่อมีการไปเรียก task ก็ต้องมีการค้นหาข้อมูลตลอดเวลาเช่นกันที่ระบบต้นทางนะครับสองส่วนนี้สอง process นี้ก็จะถูกตัดออกภาระการทำงานของระบบหรือเซิร์ฟเวอร์ก็จะลดลงนะครับ มันจะเกิดขึ้นมาแค่ process ของเรื่องของการทำ trigger นะครับ ตามเงื่อนไข ทีนี้เนี่ยเมื่อมีการทำงานแค่ในส่วนของ trigger ใช่ไหมครับ ภาระการทำงานของระบบแต่ละระบบก็จะลดลง มันเลยเป็นวิวัฒนาการของระบบ webhook ที่เรากำลังจะพูดถึง ถ้าแปลตรงตัวนะครับ hook ก็คือตะขอเนาะ เปรียบเสมือนมีตะขอมาเกี่ยวกันแล้วกัน เปรียบเสมือนว่ามีตะขอมาเกี่ยวกันระหว่างสองระบบเนาะที่ระบบต้นทางกับระบบปลายทางนะครับ อันนี้มันจะช่วยลดงานของเราก็คือเอ่ออย่างแรกเลยนะครับ เราไม่ต้องไปทำ task หรือไปทำ job หรือไปทำอะไรใด ๆ ที่จะต้องไป run ระบบให้มันยุ่งยากมากมายขึ้นเนาะอีกส่วนหนึ่งเลยก็คือจะเพิ่ม productivity ของเราได้ยังไง มันเพิ่มได้ตรงที่ว่าถ้าเรามี webhook ในการทำงานที่ดีขึ้น ถูกไหมครับ ระบบทุกระบบมันก็จะเป็น automation หมดเลยนะครับโอเค ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ เราสามารถสร้างหรือพัฒนาตัวระบบ webhook เนี่ยเพื่อให้ทำงานอย่าง trigger ต่างๆนะครับ เช่น ถ้าลูกค้าทำการส่งออเดอร์เนาะผ่านทาง Line OA นะครับ Line OA ก็จะยิง webhook มาหาเราด้วยข้อมูลที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับ ทีนี้เราก็ไปพัฒนาตัวระบบ webhook ว่าถ้ามีออเดอร์ใหม่ด้วยเงื่อนไขใดๆเนาะเช่นมี action นะครับ การสั่งซื้อเนาะ เจ้าตัว Webhook ก็จะทำการไปเปิดข้อมูลสร้างออเดอร์ใหม่ที่ระบบหลังบ้านของเรานะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อทำการเปิดออเดอร์เสร็จ ก็จะทำการโพสต์ข้อมูลไปยังระบบเว็บไซต์ เพื่อไปเพิ่มข้อมูลออเดอร์ด้วยเนาะแล้วก็มีการไปออก Invoice ที่ระบบอีกหนึ่งระบบละกันนะครับ ยกตัวอย่างเนาะเมื่อมีการทำ process กระบวนการมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็จะเกิดข้อมูล invoice ขึ้นมานะครับ เจ้าตัว Webhook เองนะครับ หรือตัวระบบเองเนี่ย ก็จะทำการส่งข้อมูลกลับไปหาที่ Line เนาะผ่านทาง Line เอ พี ไอ ตัว Reply Message ละกันเนาะยกตัวอย่างให้เห็นภาพสำหรับเรื่องของ Line Messaging API นะครับ ฟังก์ชันของการ Reply Message ก็จะทำการส่งข้อมูล กลับไปหาลูกค้า ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันจะเป็น Automation กล่าวคือ Automatic ทั้งหมดนะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขที่เราตั้งค่าไว้ ถ้าเราเขียนเงื่อนไข Webhook ที่ดีพอนะครับ แล้วก็จัดการ trigger ได้อย่างดีพอนะครับ ทุกอย่างเลยก็จะสามารถลดขั้นตอนการทำงานได้ แล้วก็เพิ่ม productivity ให้กับธุรกิจของเราไปในตัวด้วยเนาะก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ น่าจะเห็นภาพเรื่องของความหมายของ Webhook ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะเห็นภาพได้มากขึ้นว่า Webhook มันจะสามารถช่วยงานอะไรเราได้บ้างเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ